นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี
สวัสดีค่ะ นางไหมพยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหม14 14 ยิปซี channel นะคะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube นะจ๊ะ มาดูซิว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้นะจ๊ะ เขาคิดเห็นเป็นประการใดนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ สี่เหรียญ King of Cups หกเหรียญ Wheel of Fortune 10 ดาบ แล้วก็ The Fool แม่หมอมองว่า ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความลับของกันและกัน ไม่สามารถเปิดเผยได้ ไม่สามารถชัดเจนได้นะคะ แล้วก็ไม่สามารถ move on ได้ ไม่สามารถตัดกันขาดจากกันได้ค่ะ และก็ไม่ได้สามารถที่จะชัดเจนเดินหน้าความสัมพันธ์ได้ กลับไม่ได้ไปไม่ถึง เขารู้สึกเจ็บปวดมากๆ ที่เขาหลงรักคุณและไม่สามารถทำอะไรในความสัมพันธ์ได้ เขาคิดว่าความสัมพันธ์นี้ไปต่อไม่ได้ เขาไม่มีอิสระพอ ทั้งคุณและเขา เขาคิดนะคะ ว่าไม่มีอิสระพอ The Temperance ออกมา แล้วก็สองเหรียญ Two of Pentacles เจ็ดเหรียญนะคะ The World แล้วก็ Queen of Cups วู้ Two of Cups เขาคิดว่า เขารักคุณค่ะ เขาส่องคุณ ก็ต่างคนต่างส่องกันนะ ในความสัมพันธ์ แต่ topic หรือหัวข้อจะถามว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้ แม่หมอมองว่าเขาอยากได้รักกันกับคุณ เขาอยากเป็นคู่ครองของคุณ อยากเป็นคนรักของคุณ ไม่ได้อยากให้เป็นสถานการณ์เป็นแบบนี้ เขาภาวนาให้คุณ action อะไรบางอย่างให้เขารับรู้หน่อยเถอะนะคะ ว่าคุณรู้สึกอย่างไร คุณรักเขาไหม คุณบอกรักเขา แต่เขาคิดว่าอาจจะเป็นอัธยาศัยดีเท่านั้น แม่หมอมองว่าอย่างนี้นะ แล้วก็วันๆเขาก็ส่องคุณทางโซเชียลนะ แล้วเขาก็ตกหลุมรักคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เขาคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่น่าจะเป็นไปได้ เขารักคุณฝ่ายเดียวหรือเปล่า เขาก็เลยอยากให้คุณ บอกความรู้สึก แต่ถึงอย่างไรนะ ตามหน้าไพ่เนี่ยเขารักคุณมากๆเลยนะคะ เขารักคุณ มากๆเลยทีเดียว นะ เขาอยาก ให้คุณ action อะไรกับเขา เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตอะค่ะ เป็นคนรักคู่ครองเลยทีเดียวเชียว เขาอยากให้คุณ action อะไรกับเขา เขาอยากรู้ว่าคุณรู้สึกอย่างไร เขาอยากรู้ว่าคุณ จะฝันถึงเขาไหม เนี่ยมีการส่องแล้วก็ อยากรู้เรื่องราวของคุณเพิ่มเติม อยากให้คุณลงโซเชียล คืออะไรอะ คืออะไรโซเชียลเขาอยากให้คุณลงโซเชียล ลง story เพลง เขาอยากฟังเพลงที่คุณ ลง story เขาอยากให้คุณเคลื่อนไหว อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเขาอ่ะว้าว เขาอยากได้เจอคุณแล้วก็อยากได้อ้อมกอด อยากได้กอดกันกับคุณเขา รักคุณมากๆเลยอยากที่จะเป็นแฟนกับคุณนะคะ <coughs> เขาอยากให้คุณลงโซเชียลเขาอยากให้คุณลงโซเชียลในเชิงเกี่ยวกับความรักที่เกี่ยวกับเขาโอ้ เขาอยากให้คุณลงโซเชียลเปิดตัว อะไรก็ได้ที่เป็นแบบที่มันเป็น <coughs> สื่อถึง การแบบ <coughs> เป็นการบ่งบอกว่า รักเขาอ่ะโอ้ยเขาอยากรู้ว่า คุณรักเขาไหมนั่นเอง <coughs> มาดูซิว่า เขา ฝากมาบอกคุณ ว่าอะไร เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรจ๊ะ เขาฝากมาบอกคุณว่าสายตาคุณนะบ่งบอกความรู้สึกนะ ฉันอยู่ที่นี่นะถ้า เธอต้องการฉัน ถึงแม้ฉันจะไม่เคยบอกว่ารักเธอแต่ฉันก็รักนะ ได้โปรดกลับมาหาฉัน action อะไรสักอย่างหนึ่งกลับมาหาฉันเถอะนะ ฉันก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมยังรอคุณยังรักคุณอะไรแบบนี้นะฉันสงสัยเหลือเกินว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในตาคู่นั้นอีกนะ <laughs> อีกต้องเติมว่าอีก รอยยิ้มส่วนใหญ่ของฉันเกิดจากคุณนะฉันเห็นสตอรี่ของคุณแล้วฉันก็ยิ้มมีความสุขฉันต้องการคุณเสมอนะแต่ถ้าเธอ ไม่ต้องการฉันเลยก็ตามแต่ฉันก็ต้องการ เธอเสมอฉันอยู่ตรงนี้นะถ้าเธออยากจะ <coughs> ทักหรือแสดงออกอะไรก็ตามนะคะ ก็จบไปนะคะใน random นี้แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะจากนางไหมไพ่ยิปซี ซีซี